ถ้ามาเดินวันนี้ก็มาเจอของดีของกินล้ำนี่ คือภูมิปัญญาชาวบ้าน นายโจ้เอาใส่ตาข่ายตรงนี้ งูขึ้นมานี่ มันติดตาข่ายพอดีเนี่ย มันจะเสียกันแต่ฟังนั่นน่ะเนาะ เออเออ โอ้ยอุ้ยหนาม มามาถึงขั้นนี่เนาะมาหัวหัวซุกตาข่ายปุ๊บ จะม้วนลงจ้ะจะได้ มันจะดิกลงนี่เนาะ มันนึกว่าหลอดไปป้อนอะไรเองเนาะ เออเขาเกิดตางมันนี่เนาะเกิดตางมันนะ มันจะหิวน้ำเนี่ยมันจะเสาะหากินน้ำได้มองนี่โมนี่ เนาะ มองน้ำนี่ก็แห้งแล้ว
เรียกปุ่นมา
เออมันแล่มันต้องมาตามห้องนี่แหละ เออ เออเดี๋ยวก่อนนะเจ้าเดี๋ยวจะไปเดินถ่ายใกล้ๆเหมือนกันกัน เออข้ามสะพานเลย อืม เด้อ เอฟ ซี ไข่มือสั่นมองเหนือไอ เดินขอพักสักกำก่อน อ่ามือสั่นน้อยหนึ่งเฮ้ยนั่นมือบัง ตอนนี้ผมก็จะเดินไปหาเตงูติด ตะข่ายแล้วครับ ไข่สั่นน้อยหน่อยมือเดินไป ไอ้งูมันจะขึ้นมาตามลำเหมืองเนี่ยเนี่ย <laughs> เออ โอ้เอาอร่อยอร่อยของอร่อย โอ้เหลียงเจ้าโคเลยดู
เออนั่น
มันจะขึ้นมานี่หน่อมันจะม้วนลงห้านี่หน่อ
นี่ถึงว่า เออมันลงไปมันจะคือป้นตะข่ายมันป้นมาได้มันตัวมันใหญ่กันเลยขำ
ตัวมันใหญ่ตะข่ายฮัดมันเลยหน่อ
เออขำเลยอ่ะ
ขำเลยเอา ภูมิปัญญาชาวบ้านอ่ะอ่ะลงลงเตะเลยลงเตะเออ โอ้โห เดี๋ยวได้ขึ้นขึ้นมาปั๊บ
โอ้โหใหญ่เลย
กำงูโชว์ภาพนิ่งถ่ายภาพนิ่งไว้แหม อืม
เออเดี๋ยวมันเสร็จแล้วเสร็จแล้วมันจะพ้นแล้วดู
ฮะ
จะพ้นแล้วไปหรอ
เดี๋ยวไปไปวัดเราคะแนนมัน ดิ้นร้อนอย่างนี้
เออ
ทุร้อนทุร้ายเนาะ
เออกัดหมดเลย
พอได้ปลาตะไคร้เลยแหละ
อันนี้วัดไหน
โอ้อันปดบ่ออกเนาะ
มันก็บ่เสีย
เออ
ขาย
ปาด
วัดหูเดียว
ปาดหัวนึงไงเนาะ เขาซ่อมได้เนาะ อืม มีที่มาเต่าตะใส่หลวดที่ไฟดูดตึกตึกงู เดินไปรอบลงไปจะหันนะ
เออ
กลับมา หันงอแต่นั่นน่ะหล่อนมาตึ๊ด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  กระโดดใส่งอโมแต่นี่นี่ หลวดปุ๊ดพด
โอ้
เขาก็ขัดใจเดินวนอ้อมไป มาไล่งอโมนี่ขึ้นไปป้น ก็เดินมานี่ไอ้อย่างหันจัดลาดตรงนี้โอ้
ตัวนี้เลี้ยวแล้ว
เขาก็วิ่งไปป้นเลยกันนี่
อืม
วิ่งไปเอารถไปเลยกะ ขี่รถไปยังมาหายเอ๊ะเตียนตีไปหกว่ากูว่าตะกี้นั่นน่ะ <laughs> เข้าใจเข้าใจ
เออนี่
ใจใจดีใจดีแตน
เออ
เออ <laughs> ภูมิปัญญาแต้ๆเนี่ยเนี่ยโอ้โห
นี่นี่ ดินเห็นแล้วนี่
เอาดินขนาดนักกันเนี่ยดูโอ้ดู จะไปใจมีดปาดออกมาเลยเนาะ ดูดูดู อร่อยอร่อยของอร่อย
เห็นแห่จะพ้นแล้ว
อืม อืม โอ้เป็นเกลียวเป็นยังไปเลยเนาะ
อืม
ถ้าเป็นงูใหญ่เข้าได้แต่แค่หัวเท่านั้นเนาะ
นั่นแหละถ้างูสิงพันนี่เลย คืบเดียวเนาะ
อืม
มือสิงน้อย
เออสิงน้อยสิงอ้อยเนาะ
อืมสิงน้อย
อืม แสดงว่ามันมันขึ้นมาจากลำเหมืองน้ำพุ่นมาน่ะเนาะ
มันใจอยู่
มันอยู่หูดังลำเหมืองมั้นี่นี่ เลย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 ขึ้นมานี่เนาะ มาเจอกับดักเห็นแล้ว อาหารลงหม้อเลยเนาะ
ที่มัน
ลงหม้อเลยอร่อยเลยนี่ ดู
มันไป
โอ้แล้วน้ำลายไหลโอ้แล้วน้ำลายไหลเป็นเป็น เอฟ ซี ดู ดู โอ้ ดังไฟเผาเลย อืม
ไปเดี๋ยวเปลี่ยนไหม
เออว่าเป็นยังว่าเป็นยังโอ้ได้ของอร่อยละหมันหมานแล้ว เดี๋ยวทำสั้นก็ได้เอาทำให้ตีแคบๆ
นี่ เออท่านเอานี่
อืมอืมอืม นี่ นายโจ้นายพานเนี่ยตรงหนองไซเนี่ยดูโอ้โห
นี่
ว้าหนึ่ง เนี่ย เหลืองอันลามาจัดมันนี่
นี่ยังรุ่นน้อยอยู่
เออรุ่นน้อยรุ่นน้อยงู งูปีแล้วนี่นะ
น้อย น้อย น้อยตัวนี้
เจ้ามือเอ๊ะแหละ
เออถ้าสิงขานนี่ยังไงกูนี่
อ๋ออ๋อ
ขานหลักบังบังเด้อแล้วขึ้นเลย
เออพาน พานพานโจ้มันว่าสิงอ้อยเป็นไงมาเอ๊ะ ใหญ่ตึกละหนอ
เนี่ยตึกละ
อืม อืมอืม เออไอไอไอเตียวปาดเอาอย่างเต็งไว้เฮียเออเอาของนักๆเต็งไว้ เออยังได้ใจได้อยู่ใจได้อยู่
ได้ไม่รอนี่
มัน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 เออ
สามตัวนี่เนาะพี่นี่
ดูสามตัวราคาเดี๋ยวนี้สุดยอดสุดยอด
สามตัวนี่ สามตัวละ
เออเดี๋ยวตัวที่สี่จะตามมาถ่ายตัวที่สี่ตรงนี้เนอะก็ไม่ใหญ่นี่เนอะจะตรงจะน้ำให้หนองใสน่ะน่ะ ฝันให้ลูกเต้าเข้าแป้งได้กินงูสิงหนอ เออเออเออ จะเข้าหน้าฟ้าหน้าฝนแล้วจะเข้าฤดูกาลทำนาแล้วนี่ เมื่อกี้วันฝนก็จะตกมาแล้วเนี่ย ฝนจะตกมาก็ได้จะจิบอกไฟขอฟ้าขอฝนนั่นแหละ อืม
รับอยู่บนถอน
โอ้โหโอ้โห
เนี่ยได้ในห้อง
อืมอืม เอาแล้วเนาะ เอฟ ซี เนาะได้หกนาทีกว่าละเอ้ยเขาถ่ายแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่ง